อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยจะมาทำคลิปนะครับผู้เล่นใหม่นะครับหรือผู้เล่นเก่าก็แล้วแต่นะครับที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับระบบมานาสำรองนะครับผมเพราะว่าจากที่ผมรับปลดปีกมาเนี่ยเรื่องซึ่งก็มีลูกค้าแบบว่าเยอะมากนะครับที่เข้ามาเนี่ยแล้ว ผมมองเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยยังไม่รู้เรื่องระบบมานาสำรองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไนท์หรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ skill บ่อยๆนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้กินอาหารเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมานาสำรองไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาคุณไปปล่อยบอทเนี่ยมันจะทำให้ คุณเนี่ยได้ของน้อยลงนะครับแล้วก็มีโอกาสตายสูงขึ้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่ามานาสำรองเนี่ยมันทำกันยังไงนะครับแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปใช้นะครับไอ warm disc hot disc นะครับซึ่งมันแพงนะครับ ทำอย่างที่ผมบอกวันนี้เนี่ยจะคุ้มกว่านะครับแล้วเราไม่ต้องเอาตัวเราทำด้วยเราเอาตัวรองเราทำนะครับตัวไก่ก็ได้นะครับตัวไก่ที่เอาไว้เดินตามเราเนี่ยเอามาทำ แล้วมันก็จะ มีประโยชน์นะครับผมโอเคก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นรับประกันสองปีไปให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับเติมเงินถูกกว่าเติมเอง by เติมเกมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับแพ็ค สามพันห้าร้อย เหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมโอเคเรามาดูกันนะครับ มานาสำรองคืออะไรมานาสำรองคือตรงนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมที่ผมติ๊กเอาไว้อยู่นะครับมานาสำรองแล้วก็ SP ก็คือเลือดสำรองกับมานาสำรองแหละเอาง่ายๆเลยนะครับผมซึ่งถ้าใครมีเนี่ยผมบอกเลยว่า มันจะประติดประต่อกันได้ดีมากนะครับผมเวลาเราใช้มานา ก็คือถ้าเป็นพวกสายที่ใช้ skill ทั้งหลายเนี่ยจำเป็นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีนะครับผมอ่ะ คนทั่วไปเนี่ยมักจะบอกว่าเฮ้ยพี่แล้วทำไมถึงไม่ใช้ hot disc อะพี่ warm disc อะ มันไม่ดีเหรอมันไม่ดียังไงอะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะลองใช้ให้ดูนะครับอันนึงนะแล้วเดี๋ยวผมจะติ๊ก ผมจะไปลองให้ดูเลยนะครับให้มันเห็นเห็นนะครับว่ามันจะรีทันไหมนะครับผม ไป อันนี้เนี่ยบอกก่อนว่าเป็นสาย เอ ดี แอล นะครับแต่ว่าผมเอาไปลองใช้ skill ให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพว่าเฮ้ย มันรีไม่ทันจริงๆนะมันรีไม่ทันจริงๆ นะครับผม เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมโหลอยู่ไหนหมดลูก ซึ่งอันนี้ mana tap ยังเบาอยู่นะครับเพราะผมยังไม่ได้อัพ rune นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าสายนี้ที่ผมเล่นตอนนี้เนี่ยยังเป็นสาย เอ ดี แอล อยู่นะครับดังนั้นจะมาลอง skill ให้ดูเฉยๆนะครับ ไป อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะรีมานาทันหรือไม่นะครับผม แล้วปล่อยมันยิงไปเรื่อยนะครับผม ก็อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียว ปล่อยยิงไปเรื่อยนะครับผม โอเค เมื่อไหร่จะหมดอ่ะลูกเร็วเร็ว อย่างที่บอกว่าสาย mana tap เนี่ยก็ผมคิดว่ามันก็ประหยัดนะ จากที่ลองเปลี่ยนมาลองดูแล้วเนี่ย แต่ว่าผมยังไม่ได้ยังไม่ได้เอา mana tap เก็บเลเวลนะ แต่เดี๋ยวว่าจะเริ่มแล้วครับ ว่าจะเริ่มเอามาเก็บเลเวลแล้ว เห็นไหมครับผม ดูนะ mana re ไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ hot disc หรือไม่ก็ warm disc อย่างเดียวอะยังไงก็รีไม่ทันนะครับ เห็นไหม หมด เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะทำให้คุณ ถ้าเป็นบางอาชีพอย่างพวก knight พวกนี้ถามว่าทำไมถึงนอนตายบ่อย อะไรพวกนี้นักเวทนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ใช้ระบบ mana สำรองนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าเกิดว่าผมติ๊กตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ นี่ นะครับ ยังไงก็ทันนะครับ ผมบอกเลย ต่อให้ไม่มี warm disc ก็ทัน เพราะว่าทุกวันเนี่ยผมใช้อยู่นะครับ เวลาผมเล่นตัวรองหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ skill นะครับ มันจำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับ mana สำรองนะครับ ซึ่งผมก็ลองให้ดูแล้วนะ ว่ามันเห็นภาพนะครับ ว่าทำไมบางคนเนี่ยตายเกลื่อนเลยนะครับ แล้วแบบบางคนเป็น knight บางคนเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ skill บ่อยๆนะครับ แล้วคุณไม่มี mana สำรองเนี่ย มันจะทำให้คุณตายนะครับ ดังนั้น จำเป็นนะครับ hot disc เนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อมาเลยแพงก็แพงนะครับ ถึงมันจะได้ฟรีวันละอันก็คุณก็ไปเอาแค่ฟรีพอ แต่ถ้าคุณจะซื้อมาใช้เนี่ย ผมไม่แนะนำเลยนะครับ ผมบอกเลย เพราะว่ามันแพงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า mana สำรองเนี่ย มันทำยังไงนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอว่ากับเมืองก่อน โอเคครับ เข้าใจกันแล้วนะครับว่า hot disc กับ warm disc เนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวแปรหลักหรือตัวแปรสำคัญในการที่ จะทำให้เราเนี่ยเก็บเวลได้ดีนะครับ หรือว่า ประหยัด mana อะไรก็แล้วแต่นะครับผม โอเค ผมขอเปิดจอสองขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะอธิบายว่า อาหารเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวหลักทำนะครับ เพราะว่าถามว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวหลักทำเนี่ย เราก็เสียเงินตัวหลักนะครับ ดังนั้นใครที่มีพวกพระเดินตาม หรือตัวหลักตัวรองก็แล้วแต่ ไอ ดี อื่นนะครับ หรือจะ ไอ ดี เดียวกันก็ได้ ก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าถ้าผมแนะนำเนี่ย แนะนำว่าเป็น ไอ ดี ตัวรอง ไอ ดี อื่นนะครับ ดูนะครับ จอสองเนี่ยผมเปิดขึ้นมาเป็นพระเดินตามที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าผมรีวิวตัวพระไปแล้วเนี่ย เปิดเข้าไปดูได้นะครับ ผมเพิ่งรีวิวเมื่อวานนี้นะครับ โอเค เรามาที่สมาคมอาหารนะครับ พอมาที่สมาคมอาหารแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่สมาคมอาหารเลย แล้วก็ทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันน่ะ คุณอย่าลืมนะครับ เข้าไปรับลูกแก้วด้วยนะครับ ลูกแก้วที่เอาไว้เวลาเราตีแล้วมันจะได้ไอ้พวกเอ่ออาหารนะครับอ่าพวกอาหารมา วัตถุดิบในการทำอาหารนะครับ พวกของหายากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ดูจอซ้ายล่างนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ วัตถุดิบหายากก็ต้องเข้ามาซื้อทุกวันนะครับ เนี่ยครับ เข้ามาซื้อทุกวัน นะใครมีเวลาอย่าลืมนะครับต้องซื้อทุกวันนะครับผมเองก็ต้องซื้อทุกวันเลยนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกันอ่ะมาถึงตัวนี้นะครับวัตถุดิบทั่วไปนะครับตัวนี้แหละนะครับที่เป็นตัวที่เราจะซื้ออุปกรณ์หรือซื้อของไปเพื่อทำนะครับเราทำอาหารอย่างง่ายนะครับผม โดยใช้อันนี้ก็ได้นะครับผมวาดอนมีดนะครับผมหรือจะเป็น lunatic meat ก็ได้นะครับก็คือเนื้อเนื้อกระต่ายหรือว่าจะเป็นเนื้อวาดอนก็ได้นะครับอันละร้อยนะครับคุณทำเลยนะครับเก้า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  ผมจะทำให้ดูเลยนะครับผมเปิดที่ทำอาหารขึ้นมานะครับผม แล้วก็กดที่สร้างนะครับ แล้วก็เลือกเมนูทำอาหารอย่างง่ายนะครับทำอันนี้ก็ได้นะครับ ลูกกี้นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ เฮ้ย อ๋อ อันนี้อันนี้ครับโทษทีครับผิด อ่ะมันจะสร้างได้เก้าเก้าเก้าเห็นไหมครับผม แล้วเราก็สร้างเลยนะครับ พอเราสร้างเสร็จแล้วเราก็เอาไปให้ตัวหลักเรากินนะครับผม บอกเลยว่ากินกองนึงเนี่ย มันเป็นแสนนะเป็นแสน เอส พี เลยนะครับผมหลายแสนแสนกว่าๆมั้งครับผมจำไม่ผิดเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันแสนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเขาซื้อกันด้วยนะครับก็หลายๆคนเอาไปทำขายกันได้นะครับเขาซื้อเงินนอกกันนะครับกองนึงเป็นสิบบาทอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะกองนึงห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทอ่ะ เอ๊ะหรือว่าเหลือเดี๋ยวนี้อาจจะเหลือกองละสี่บาทหรือห้าบาทแล้วนะครับก็ถ้าใครว่างๆก็ไปทำขายได้นะครับ ไปลงขายหน้าเพจเลยนะครับได้เงินด้วยนะครับผม ตัวรองที่คุณมีก็จะได้ไม่เสียเปล่าจะได้ไม่เสียประโยชน์นะครับเอามันให้มันแบบว่าเอามาทำให้มันก่อประโยชน์เกิดขึ้นหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมจะทำเนี่ยทำยังไงล่ะพี่เอาแล้วอาหารมาอยู่ตัวรองอะทำยังไงอะก็จับมันสิครับผมจับมันเข้าปาร์ตี้เรานะครับมันสามารถวางอาหารให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมอ่ะ นี่นะครับผมเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้อ่ะดูที่จอผมก่อนนะ มานาของผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย เอส พี เอส พี สำรองนะครับก็คือมานานะมีอยู่ เจ็ดแสนสี่ แล้วกันนะเอาง่ายๆเลยมีอยู่ เจ็ดแสนสี่ เดี๋ยวดูนะครับเราจะไม่พูดถึงเลือดนะครับเราพูดถึงแค่ เอส พี พอนะครับมีอยู่ เจ็ดแสนสี่ เดี๋ยวคุณมาดูว่ามันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับอ่ะเราเอาตัวรองนะครับวางเลยนะครับ อยู่ไหนว่าอาหาร นี่นะครับผมทำมาไว้เพียบอ่ะบอกเลย ไป วางใช้ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับใช้ในทีมนะครับพอกดวางปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถกินได้นะครับ แค่นี้เอง เนี่ยแล้วเราก็นั่งกินนะครับ นั่งกินไปเรื่อยนะครับ ลองดูนะครับ เจ็ดแสนสี่ มันจะขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับ แวบ โบะ ขึ้นมาเป็น แปดแสนเก้า นะครับผม เจ็ดแสนสี่ ถ้าเพิ่มแสนหนึ่ง แปดแสนสี่ แปดแสนเก้า ก็เพิ่มมาแสนห้านะครับ ลองคิดดูแล้วกันครับ อี เอ็กซ์ พี แสนห้านะครับ เราเสียเงินไปประมาณ เก้าหมื่น กว่าใช่ไหมอ่ะตีไปเสียเสียเงินไปแสนหนึ่งอ่ะ แล้วเสียเงินแสนหนึ่งของตัวรองเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันน้อยมากนะครับ มันน้อยมากนะครับ แค่แสนเดียวนะครับทำให้เราได้ เอส พี มาถึงแสนห้า ดังนั้นเนี่ย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ย มานาเนี่ยมันทำยังไงให้มันไม่หมดนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย จริงๆอ่ะมันมีวิธีเร่งมานาวิธีอื่นนะครับ เช่นเราใส่พวกลูน่าบูทสองข้างก็ได้ หรือใส่อะไรก็ได้ที่มัน regen เอส พี หรือใส่มังกรก็ได้ หรือใส่สัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ที่ทำให้เสียมานาน้อยลง มันมีหลายวิธีแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้ บางคนที่ damage น้อยนะครับ เขาไม่สามารถเปลี่ยนของนู่นนี่นั่นมาใส่ เพื่อที่จะไปยิงได้ ดังนั้นนี่เป็นอีกทางออกหนึ่งของคุณนะครับ ก็คือวิธีใช้มานาสำรองนะครับผม แล้วก็เอาตัวอื่นเนี่ยมาทำนะครับ ตัวเด็กแล้วก็เอาเข้าปาร์ตี้ มาวางอาหารให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ กิน มันก็ จะได้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่เปลืองเงินตัวหลักเราด้วยนะครับผม อ่า ผมขออีกสักกองแล้วกันนะครับ แล้วก็กดใช้ในทีมนะครับ แล้วเราก็เอาตัวหลักเนี่ยกดกินนะครับ เหมือนเดิม นะครับผม เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับการกินมานาสำรองนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเพิ่มตายตัวไหมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ แปดแสนเก้า ตีไปแล้วกันว่าเป็น เก้าแสน นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแสน เอ่อ เป็นหนึ่งล้านสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ เอส พี มานา เอ่อ เอส พี สำรองของผมเนี่ย เป็นล้าน ล้าน แล้วก็สี่หมื่นนะครับผม ใช่ป่าววะ ใช่ดิ เออ หนึ่งล้านสี่หมื่นถูกต้องนะครับ <laughs> ก็เพิ่มมาแสนห้านะครับ ประมาณนี้ ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าวิธีนี้เนี่ย มันจะ ช่วยท่านได้เยอะแค่ไหนนะครับ แต่บอกเลยว่า คนที่มาจ้างผมปลดปีกแดงเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีมานาสำรองมาสักคนเลยนะครับ ศูนย์ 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 วันหนึ่งเนี่ยมีสองคนสามคนนะครับ ก็บอกเลยว่า ศูนย์ ศูนย์ มาตลอดนะครับ แล้วเขาก็น่าจะตายบ่อยด้วยเวลาไปปล่อยบอทนะครับ ดังนั้นก็ฝากไปแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับ ต้อง FANTECH เท่านั้น รับประกัน สอง ปีไปให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเอง by เติมเกมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับผม แล้วก็ถ้าชอบถูกใจยังไง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เงาะ Channel ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อชมคลิปก่อนใครด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม จบจบ